จองอึมโอ๊ยโอ๊ย
เนี่ยอ่าฮ่ารถมาครับผม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอามันยิงมันยิงมัน ยิงมัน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 
จอดครับ
เออ
ตายไปแล้วฮะ
ตายห่าแล้วพี่กับพี่กับพี่
อุ้ย
เหี้ย
ขึ้นจาก
พี่หนูชุบพี่อยู่
โอเคโอเค มองไม่เห็นเลยว่ะสโมกมันโคตรมืด หมดยังหมดยัง
ยังฮะยังฮะเหลือตัวท้ายฮะ
มองไม่เห็นเลยเลยอ่ะ อยู่ตรงไหน
อ้าวแสดงว่าตายสามเหรอ
วอล์กกันวะ
หลุดแน่เลย
อยู่ตรงไหนจาน
ตรงนี้เลยฮะตายแล้วฮะ เฮ้ยใช่จริงๆด้วยเดี๋ยวนี้ ขอแล้วกันคิวนี้ เอาวิ่งออกไปแล้วเอาวิ่ง โอเคตาย